แคบหมูนะครับ อันนี้คือแคบหมูที่เราจัดส่งให้ลูกค้านะครับ นี่กล่องละ 200 บาท ครึ่งกิโลนะครับ หรือว่า 500 กรัมนี่นะครับ มาแบบนี้จัดส่งให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ นี่แพ็ค bubble แบบนี้ด้วยกันกระแทกนะครับอ่ะมาดูกันว่า แพ็คยังไงหนาแน่นแค่ไหนนี่ห่อ bubble มาอย่างนี้เลยนะครับ นี่พอเราแพ็คเห็นไหมมันกล่องมันอาจจะไม่ได้กลมมากนะครับ เพราะว่าเราดึงเราซีลนะครับเนี่ยครับ ดึงซีลเห็นไหมว่าจะเป็นแบบนี้เราแกะให้ดู มันจะเป็นยังไงนี่ แน่นหนานะทุกคนแน่นหนาแบบนี้ส่งให้ลูกค้าแบบนี้นะครับกันอะไรหนึ่งกันอากาศกันมดกันอะไร เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูกันด้วยนะครับ ว่าเป็นแบบไหน นี่ หลาย ๆ คนบอกว่าเอ้ากล่องใหญ่เหมือนในรูปไหมก็กล่องเดียวกันนะครับ มีไซส์เดียวนะทุกคน ถ้าสั่งกิน1กิโลก็คือ2กล่องนะครับ อันนี้กล่องหนึ่งคือครึ่งกิโลนะ กล่องหนึ่งครึ่งกิโลเปิดมาเป็นแบบนี้ นี่ เปิดมาเป็นแบบนี้ นี่ แน่นหนาหนาแน่นแหนอ่ะ เปิดออกมานะครับ กินกับส้มตำกับก๋วยเตี๋ยวนี่ ดูชิ้นแคบหมูแบบนี้ กรอบๆแบบนี้ แคบหมูของเราจะมีมันแม่มาชิม แคบหมูเราจะมีมันด้วย
แข้วแม่บ่มี
จะให้
จะสิเอาแข้วข้างหน้ายำเอา
<laughs>
อืมอืมอืม
เป็นยังไง
ถ้ามีตึกเนี่ยเก่ง
ถ้ามีตึกคืออะไร
ตึกพังค่ะ
เพราะว่า
เพราะมันกระเทือน
<laughs> กระเด็นกระเด็น
เพราะมันกระเทือนไงนะอืมอืมอืม
ไม่ได้แพงนะแม่200นะดูนะ
บ่แพงหรอกค่ะ มันอร่อยนะคะ แต่เราซื้ออันที่ห้อยอยู่นี่10 บาทก็ยังบ่ได้หลายเนาะ
10 บาท
อืม
ต้อง20ถุงก็ไม่ถึงนี่หรอก
ใช่
ห่อมาแบบนี้นะครับทุกคนเนี่ย อร่อยอร่อย
กรอบมาก
ทักแชทได้เลยนะครับเนี่ยแบบนี้แกะกันให้ดูเลย
เอาเข้าปากแล้วแข้วบ่ทันได้ลงซ้ำมันกรอบก่อน
เดี๋ยวแม่จะเอามาขายหน้าร้าน
จ้ะ
เป็นไง โอ้ย กินกับอะไรก็อร่อยกินกับข้าวก็อร่อย
อือฮึ อือฮึอือฮึนะ
<laughs> เป็นอะไร
มันอร่อย
เอางงเก็บรักษาก็ปิดฝาไว้อย่างนี้ เอาวางไว้อุณหภูมิห้องไม่ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะทุกคน เชื่อเถอะ กินหมดก่อน 3 วันก็หมดเท่านั้นแหละ นี่นะครับแคบหมู
ถ้านั่งกินเล่นก็บ่พอ3มื้อค่ะ มื้อเดียวก็เบิดจ้ะ
ใหญ่มากเลย อันนี้มือนะ มือเก่งนะ เนี่ย ดูมือเก่งนะ นะ